ใครดีดวงใครปังฟังทางนี้ ดูดวงวันเกิดทั้ง 8 วันประจำวันที่ 9 เดือนกุมภาพันธ์2566 ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ในวันนี้ ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ ปวดหัวปวดตาเป็นไข้ไม่สบาย หรือแพ้อาหาร หรือเป็นภูมิแพ้ และระวังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ส่วนเรื่องการจัดการงานต่างๆของคุณก็จะมีอุปสรรคบ้าง แต่คุณก็จะสามารถจัดการมันได้ การใช้จ่ายเงินทองวันนี้คุณมีแผนว่าจะต้องใช้จ่ายหรือมีความกุ้มอกกุ้มใจ เกี่ยวกับรายจ่ายต่างๆ ด้านความรักท่านที่มีครอบครัวแล้ว วันนี้ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องคำพูดคำจา ส่วนท่านที่ยังโสดมีโอกาสที่จะได้พบเจอคนที่ถูกใจ เรื่องอุบัติเหตุต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของร้อน ดูดวงท่านที่เกิดวันจันทร์ วันนี้คุณมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องรายจ่ายค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว และคุณจะสามารถจัดสรรเรื่องงานต่างๆ ได้สำเร็จดี ท่านใดที่ค้าขายวันนี้จะค้าขายดีมาก และท่านใดที่เจรจาเรื่องสำคัญก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ การใช้รถใช้ถนนต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ดูดวงท่านที่เกิดวันอังคาร วันนี้คุณจะได้ทำในสิ่งใหม่ๆ ที่คุณยังไม่เคยทำ หรือบางท่านก็จะวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องลูกน้องบริวาร สำหรับท่านที่ต้องเดินทางไกลวันนี้ก็จะประสบความสำเร็จดี ด้านความรักก็สุขใจดีค่ะวันนี้ ดูดวงท่านที่เกิดวันพุธ ท่านที่ทำงานประจำคุณจะได้รับหน้าที่ใหม่ๆ หรือโปรเจกต์ใหม่ๆ ท่านที่ทำธุรกิจการค้าวันนี้คุณอาจจะต้องวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องลูกน้องบริวาร หรือการไปทำงานในโปรเจกต์ใหม่ หรือสินค้าใหม่ๆ หรืออะไรก็ได้ที่ใหม่ และก็ดีสำหรับคุณ รวมถึงบางท่านก็ได้เครื่องมือสื่อสารใหม่ และมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องการเงิน การเจรจาค้าขายค่อนข้างสำเร็จดีมาก ด้านความรักท่านที่มีครอบครัวแล้วเป็นช่วงเวลาที่ตามใจกัน ดูดวงท่านที่เกิดวันพฤหัสวันนี้งานคุณจะเยอะมาก และคุณต้องใช้สติและความสงบนิ่งเพื่อแก้ปัญหา และอาจจะมีเรื่องที่ทำให้คุณต้องไม่ค่อยสบายใจเกี่ยวกับเรื่องบริวาร ค่อยๆแก้กันไปนะคะ ทุกอย่างก็จะค่อยๆคลี่คลายออกไป ส่วนเรื่องรายจ่ายก็มีใช้จ่ายเยอะมาก ด้านความรักท่านที่มีครอบครัวแล้วก็จะเป็นช่วงเวลาที่คุยกันดีสำหรับท่านที่ยังโสดช่วงนี้ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องคนที่มีเจ้าของ หรือคุณอาจแอบปลื้มอกปลื้มใจใครมากเกินไป ดูดวงท่านที่เกิดวันศุกร์ วันนี้คุณจะมีความสุขใจดีและสามารถจัดการงานทุกอย่างได้สำเร็จดี แต่ช่วงบ่ายไปแล้วงานอาจจะยุ่งหน่อยค่ะ แต่ก็สามารถเคลียร์ทุกอย่างได้ ส่วนเรื่องการเงินวันนี้ ถ้าหากคุณเจรจาเรื่องสำคัญ ก็อาจจะมีความยุ่งยากในตอนแรก แต่ว่าก็สำเร็จดีได้ดังใจค่ะ ด้านความรักท่านที่มีครอบครัวแล้วก็เป็นช่วงวันที่คุยกันดีและเข้าใจกันดีสำหรับท่านที่ยังโสด คุณจะมีเสน่ห์มากในหมู่เพื่อนและก็รักตัวเอง ดูแลตัวเองเป็นอย่างดี ดูดวงท่านที่เกิดวันเสาร์ การงานจะมีเยอะและยุ่งหน่อยค่ะวันนี้ และงานมันเยอะจนบางทีคุณอาจจะรู้สึกว่ามันวุ่นวายและอาจจะวางแผนไม่ถูก หรือบางท่านก็จะมีความวุ่นวายในเรื่องเครื่องมือสื่อสารต่างๆ การเจรจาเรื่องเอกสารสำคัญสำคัญ ควรจะหลีกเลี่ยงไปก่อนนะคะ ดูดวงท่านที่เกิดวันพุธกลางคืน ท่านใดที่ต้องเจรจาเรื่องสำคัญให้งดเว้นไว้ก่อนนะคะ และก็ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพร่างกาย เกี่ยวกับเรื่องปากฟัน ทานอาหารระวังมันไม่ย่อย ท่านที่มีครอบครัวแล้วต้องระมัดระวังคำพูดให้มาก